ครับสวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับก่อนข้ามอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้เล่นของใหม่อีกแล้วครับได้สร้างของใหม่มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันครับพี่น้องครับว่าสิเป็นนี่ยัง เพราะว่าตัวนี้ราคาแพงครับเป็นหมื่นครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องมาติดตามชมพร้อมกันกับผมเลยครับ ตัวนี้สิแพงเด้ครับพี่น้องครับเป็นหมื่นครับ เดี๋ยวว่าเป็นนี่หยังครับเดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งครับ อ่านี่ครับนี่แหละครับของแพงครับ ผมก็ได้สั่งมาใหม่ แพงที่สุด ที่ผมซื้อมาครับพี่น้องครับ หมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบครับ อ้าวมาเบิ่งน้ำกันครับว่าเป็นนี่หยัง นี่แหละครับที่ผมสั่งมาจากเว็บไซต์นี่แหละครับ นี่ครับราคาหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบครับ ส่งฟรีครับ เอามาเบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ Samsung Note สิบ Lite ครับพี่น้องครับ ราคาหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบครับ นี่แหละครับผมก็ได้สั่งมา หนึ่งเครื่องครับ หูฟังหนึ่งคู่สายชาร์จหนึ่งเซน อะแดปเตอร์หนึ่งชิ้นครับ ครับเอามาแกะพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะของใหม่พร้อมกันเลยครับ ของใหม่ด้วยครับนี่ครับ อย่าลืมว่าของไม่เอี่ยมนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ Samsung Galaxy Note สิบ Lite ครับ อ้าว ลืมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวครับแกะสติกเกอร์ออกก่อนครับ ครับนี่แหละครับ ครับเดี๋ยวค่อยจังเบิ้งตัวเครื่องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ้งของแถมกันครับ ครับอันนี้เข็มจิ้มซิมครับ ครับอันนี้มีเคสมาให้อันนึงครับเคสใส นิ่มครับพลาสติกนิ่ม ครับอันนี้ก็คู่มือครับภาษาไทย ภาษาอังกฤษครับ ครับมาเบิ่งตัวเครื่องเลยครับบาดนี้ครับ ครับเหลือเบิ่งตัวเครื่องก่อนเด้อครับ ครับเงาวับเลยครับ ครับมาเบิ้งไอ อุปกรณ์ในกล่องกันครับของแถม ครับอันนี้อะแดปเตอร์ fast charge ยี่สิบห้าวัตต์ครับ ชาร์จไฟยี่สิบห้าวัตต์ครับ อันนี้สาย ยู เอส บี Type C ครับ สายชาร์จแบต อันนี้สายหูฟังครับ สามจุดห้า อันนี้เขาแถมมาในกล่องครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ติดฟิล์มเลยครับพี่น้องครับ ต่อไปผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy Note สิบ Lite ตัวนี้นะครับ หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ กล้องหลังสามตัวครับ สิบสองล้านเมตรครับ เอ่อกล้องหน้าหนึ่งตัวครับ สามสิบสองล้านครับ ผมจีกาจีใส่คู่กับตัวนี้แหละครับ ไม่เซลฟี่เสี่ยวมีตัวนี้แหละครับผมก็จะใส่กับตัวนี้แหละครับ ต่อไปก็พี่น้องก็จะได้เห็นตัวนี้แหละครับผมก็จะใส่คู่กันนี่นะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก่อนครับอิสานบ้านแมดเด้อครับคลิปหน้าพรไหม เดี๋ยวผมไปติดฟิล์มก่อนครับโทรศัพท์ก่อนครับ คลิปหน้าพรไหม สวัสดีครับผม